สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนโช้คนะครับเป็นโช๊คหลังนะครับ แล้วก็ยางกันกระแทกนะครับปลอกกันฝุ่นนะครับของ Ford Eco Sport นะครับปี 2014 นะครับ ตัวนี้อาการก็คือโช้คตายนะครับโช้คไม่เด้งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนยางกันกระแทกด้วยนะครับฉีกขาดนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนะครับลูกบล็อกเบอร์ 10 ลูกบล็อกเบอร์ 19 นะครับลูกบล็อกเบอร์ 15 นะครับ ไขควงแบนนะครับข้อต่อ ด้ามขันฟรีนะครับประแจปอนนะครับแล้วก็คีมล็อกนะครับ ขั้นตอนแรกก็ ขึ้นล้อนะครับหนึ่งข้างให้ล้อลอยนะครับแล้วก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์ 19 นะครับถ้าเป็นล้อเดิมนะครับ ถอดน็อตออกนะครับ ทำการถอดล้อนะครับ นี่ครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่นะครับเพราะว่าตัวเบ้าโช้คนะครับจะอยู่ บริเวณซุ้มล้อนะครับใช้ลูกบล็อกเบอร์ 10 นะครับคลายน็อตยึดเบ้าโช้คนะครับ จะมี2ตัวนะครับ อยู่ข้างๆกันนะครับ จะอยู่ตรงข้ามกันนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าเรา ถอดเลยนะครับโช้คจะเด้งออกนะครับให้เราใช้ เป็นแม่แรงนะครับขึ้นยันบริเวณหูโช้คด้านล่างนะครับ จากนั้นก็ค่อยๆปล่อยลงนะครับโช้คจะไม่ดีดนะครับ นี่ครับไขออกเรื่อยๆนะครับ นี่ครับหลุดออกมาแล้วครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับต่อไปเราก็จะทำการถอดนะครับหูโช้คด้านล่างนะครับ ทำการ mark หัวน็อตก่อนนะครับแล้วก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์ 15 นะครับ ขันออกนะครับ ตัวโช้คก็จะหลุดออกมาทั้งเบ้านะครับโช้คแล้วก็ทั้งตัวโช้คนะครับ ก็ดึงออกมาประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะถอดเบ้าโช้คนะครับออกจากตัวโช้คนะครับเพราะว่า เบ้าโช้คยังดีอยู่นะครับเป็นลูกบล็อกเบอร์ 10 นะครับ จะสังเกตว่า แกนหมุนตามนะครับเราก็ทำการดึงนะครับออกนะครับดึง ยางกระแทกออกนะครับแล้วก็ ใช้เป็นผ้าพันนะครับบริเวณแกนนะครับแกนโช้ค แล้วก็ใช้คีมล็อกนะครับหนีบนะครับ ตัวนี้หนีบให้แน่นเลยนะครับ เราก็จะสามารถนะครับ หมุนน็อตนะครับคลายน็อตที่ยึดเบ้าโช้คกับแกนโช้คออกได้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเบ้าโช้คเราก็ดึงยางกระแทกออกนะครับจะใส่เป็นตัวใหม่ครับตัวนี้เบ้าโช้คยังดีอยู่นะครับใช้เป็นตัวเดิมได้นะครับ นี่ครับ ต่อไปเราก็จะทดสอบนะครับ การทำงานของโช้คนะครับก็คือโช้คเก่านะครับ เมื่อหดแล้วนะครับตัวนี้จะคืนตัวได้ช้ากว่าโช้คใหม่นะครับ ส่วนโช้คใหม่นะครับจะคืนตัวได้เร็วนะครับ ตัวโช้คเก่าจะค้างนะครับยืดตัวได้สักพักก็จะค้างนะครับนี่ครับก็คือ อาการก็คือของ รถจอดนานๆนะครับ นี่ครับ ส่วน ตัวโช้คนะครับเราจะเปลี่ยนยางกันฝุ่นนะครับพร้อมนะครับพร้อมกับ ปลอกนะครับ ยางกระแทกนะครับทั้งชุดนะครับนี่ครับ ต่อไปแล้วก็ประกอบนะครับชุดปลอกกันฝุ่นยางกระแทกเข้ากับโช๊คตัวใหม่นะครับ แล้วก็ตามด้วยเบ้าโช๊คนะครับตัวเดิม แล้วก็ขันน็อตนะครับที่แถมมากับโช๊คนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เป็นวิธีเดิมครับก็คือใช้ผ้าพันนะครับ แล้วก็ตามด้วย คีมล็อกนะครับ แล้วก็ขันให้แน่นนะครับตัวที่ ส่วนที่เรา หนีบคีมล็อกตัวนี้จะไม่เป็นบริเวณที่โช๊คทำงานนะครับจะเป็นบริเวณที่ยางกระแทกอยู่นะครับตัวนี้ไม่ต้องกังวลนะครับว่าแกนโช๊คจะเป็นรอยมีผลต่อการใช้งานนะครับไม่มีนะครับ ต่อไปแล้วก็จะทำการดัน ยางกระแทกเข้าบ่านะครับ นี่ครับใช้เป็นไขควงนะครับดันเข้านะครับ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ยางไม่ขาดนะครับเพราะว่ายาง จะนิ่มและเหนียวนะครับแล้วก็ ตัวไขควงที่เราใช้ดันตัวนี้ก็จะไม่แหลมเกินไปนะครับ ยังไงก็ไม่ขาดครับ ก็ดันไปเรื่อยๆครับจนกว่า ยางกระแทกจะเข้าบ่าสุดนะครับ นี่ครับดันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับไม่ขาดแน่นอนนะครับ นี่ครับ ลงบ่าเรียบร้อยนะครับ พร้อมติดตั้งเข้ากับตัวรถนะครับ ส่วนข้างอีกข้างก็ทำลักษณะคล้ายกันนะครับ ต่อไปก็ติดตั้งเข้ากับตัวรถนะครับ นี่ครับโดยเราจะยึดบริเวณด้านบนก่อนนะครับ เบ้าโช๊คด้านบนนะครับก็ร้อยน็อต เข้าไปนะครับให้ตรงกับตำแหน่ง เดิมนะครับ ตัวนี้เราจะขันให้ตึงมือก่อนนะครับตัวนี้จะมีค่าปอนด์นะครับขันปอนด์นะครับ นี่ครับขันให้ตึงมือทั้งสองข้างนะครับ ต่อไปก็ นะครับใช้เป็นลูกบล็อกเบอร์10นะครับ ขันแน่นนะครับ25 นิวตันเมตรนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ครับเรียบร้อยครับส่วนอีกตัวก็เท่ากันนะครับ25 นิวตันเมตรนะครับ ขันให้ตึงมือนะครับแล้วก็ ขันแน่นอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับเราก็ ใช้เป็นแม่แรงนะครับดันตัว หูโช๊คนะครับให้เข้ากับตัวโช๊คนะครับเพราะว่าจังหวะนี้ก็คือโช๊คยืดสุดแล้วนะครับ จะไม่สามารถร้อยน็อตได้นะครับ นี่ครับ ดันขึ้นเรื่อยๆจน หูโช๊คนะครับ ตรงกับรูที่โช๊คนะครับที่ตัวโช๊คนะครับ เราก็จะทำการร้อยน็อตนะครับ นี่ครับ หมุนเข้านะครับไปเรื่อยๆครับ เป็นลูกบล็อกเบอร์15นะครับ ตอนนี้ขันตึงมือแล้วเราก็จะขันปอนอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ขันแน่นนะครับ125 นิวตันเมตรนะครับ ก็จะตรงกับที่เรา mark ไว้พอดีนะครับ นี่ครับใกล้แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกข้างก็ ทำลักษณะคล้ายกันนะครับ จากนั้นก็นี่ครับที่ตรงกับที่เรา mark ไว้นะครับแล้วก็ทำการ ปลดแม่แรงนะครับลงนะครับแล้วก็ ติดตั้งล้อนะครับเข้าไปนะครับ ก็เป็นอัน จบขั้นตอนนะครับ ตอนนี้เราจะขันนะครับให้ตึงมือนะครับ เราจะไม่ใช้บล็อกลมยิงเลยนะครับเราจะขันให้ตึงมือนะครับแล้วก็ ทำการขันปอนล้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับส่วนอีกข้างก็ทำลักษณะคล้ายกันนะครับ จังหวะที่เราขันตรงนี้เราต้อง ดึงเบรกมือไว้นะครับเพราะว่า ล้อจะได้ไม่หมุนตามนะครับ นี่ครับ ขันไล่ไปจน ตึงมือนะครับแล้วเราก็จะปล่อยลดลงนะครับ ขอบคุณที่ตามรับชมครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ